สวัสดีค่ะ มาผัดไอ ปลาทรงเครื่องนะคะ ปลาทรงเครื่อง ค่ะนี่มาทำปลาทรงเครื่องนะคะ ชูชีปลาค่ะ ชูชีปลา เอาให้เดือดสักหน่อย
พลิกง่ายหรอลูกวางให้มันนานสักหน่อย
ทำชูชีปลาดุกนะคะ ปลาดุก นี่ค่ะ ปลาดุกเราก็ทอดเสร็จแล้วนะคะ ทอดเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะทรงเครื่องค่ะ ชูชีปลาดุกค่ะ ให้เครื่องมันสุกสักหน่อย เดือดแล้วค่ะ เดือดแล้วค่ะ ให้เครื่องมันสุกสักหน่อย ชูฉี่ปลาดุกนะคะ ชูฉี่ปลาดุก ใส่น้ำตาลลงไป รสดีค่ะ ทั้งหมดเลยค่ะ ผงนัวนิดหน่อย อันนี้ก็น้ำมะขามเปียกนะคะ น้ำมะขามเปียก ใส่น้ำมะขามเปียกลงไป สัก2 ช้อนก่อน เดี๋ยวมันจะเปรี้ยวเกิน ชิมดูค่ะ ชิมดู จืด ใส่น้ำปลาลงไป ใส่น้ำตาลอีกเยอะๆหน่อย เอาให้หวานเปรี้ยวนะคะ ไฟอ่อนๆ ชิมดูอีกครั้งหนึ่ง เปรี้ยวเผ็ดค่ะ เปรี้ยวหวาน ปิดแก๊สเลยค่ะ แล้วก็ใส่ปลาลงไปค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ปลาดุกตัวน้อยๆค่ะ ก็เลยทำแบบนี้ค่ะ ทำชูชีปลาดุกนะคะ ชูชีปลาดุกค่ะ เดี๋ยวไปเอา เดี๋ยวจะโรยหน้าด้วยพริกไทยนิดนึง โรยหน้าด้วยพริกไทยนิดนึง เป็นการเสร็จพิธีค่ะ เดี๋ยวไปซอยใบมะกรูดมาใส่ค่ะ นี่เสร็จแล้วค่ะ แล้วก็โรยด้วย
มากเลยสิ กินข้าวเองด้วย
เรียบร้อยแล้วค่ะ เรียบร้อยค่ะ เรียบร้อยค่ะ หน้าตาน่าทานไหมคะ เรียบร้อยค่ะ ชูชีปลาดุกค่ะ ชูชีปลาดุกค่ะ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ